สวัสดีครับ ผมเฮงหนึ่งห้าสี่ Car นะครับ วันนี้มีรถครอบครัว ราคาไม่แรงมาแนะนำกันครับ ถ้าใครหารุ่นนี้อยู่ คันนี้นี่แนะนำเลย คุ้มจริงครับ เพราะนี่ข้างนอกสวยอย่างนี้เลยครับ รถสวยมากไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ คันนี้เป็น Alphard สองจุด สี่ G ปี สองพันสาม ครับ รถแท้นำเข้าทั้งคันนะครับ นี่ครับ ไฟหน้ายังใสอยู่เลย ไม่มีหมองเลย แม็กก็ไม่มีรอยเลย ยางโยโกฮาม่าครับ น่าใช้มาก นี่ครับ เรามาดูภายในกันครับ นี่รถปี สองพันสาม นะครับ ภายในได้ขนาดนี้เลย สวยจริงๆครับ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ คันนี้ปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ Alphard ตัว สองจุดสี่ นำเข้าจากญี่ปุ่นจะเป็นเบาะกำมะหยี่ แต่คันนี้เป็นเบาะหนังแท้มาเลยนะครับ มีประตูไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ สามารถสั่งเปิดปิดจากคนขับได้เลยนะครับ มีซันรูฟให้สองตอน นี่ด้านหน้านะครับ อันนี้ซันรูฟด้านหลังนะครับ ไม่มีซึมไม่มีน้ำรั่วนะครับ ดูจากผ้าหลังคาได้เลย ไม่มีรอยน้ำซึมเลย มีช่องแอร์ด้านหลังครบทุกแถว มีปุ่มปรับแอร์บริเวณตรงซันรูฟด้วยนะครับ แล้วนี่เปิดได้ด้วยไฟฟ้านะครับ ออโต้เลย กดที่เดียวเปิดเอง ปิดเองนะครับ นี่ครับ เบาะแถวสองครับ เป็นเบาะ วี ไอ พี แยกระหว่างตรงกลางนะครับ สามารถเดินจากด้านหลัง ด้านหน้า <laughs> ด้านหน้าไปด้านหลังได้เลยครับ สะดวกง่ายๆ แล้วก็มีเบาะนวดไฟฟ้าให้หนึ่งตัวนะครับ เป็นเบาะแถวสองฝั่งซ้ายนะครับ สามารถนวดได้ทั้งตัวก็คือด้านหลังขาได้หมด มีโหมดให้เลือกอยู่หลายโหมดทีเดียว ผมลองแล้วดีทีเดียว นี่ครับ เบาะแถวสาม สวยครับ ไม่มีขาดเลย เจ้าของดูแลดีมากครับ ภายในสวยมาก จริงๆ ยอมรับเลยครับ ทีนี้เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้เดิมๆครับ ไม่มีเครื่อง ไม่มีเยิ้ม ไม่มีอะไรเลยนะครับ รถวิ่งประมาณแสนห้าครับ ไม่ติดแก๊สนะครับ คันนี้ไม่ติดแก๊ส เป็นเครื่องเบนซินล้วนไม่ใช่ไฮบริดนะครับ แล้วนี่แถวข้างหลังครับ สวยมากครับ กว้างมาก โคตรกว้าง นั่งโคตรสบาย แถวสุดท้ายเนี่ยนั่งโคตรสบายเลยครับ และนี่ประวัติการบำรุงรักษาครับ เจ้าของดูแลดีครับ มีใบเสร็จให้ดูทุกใบเลย นี่ครับ คู่มือการใช้ ประกัน นะครับ มี เรา แถมให้ไปเลย นะครับ สำหรับใครที่สนใจและมองหารุ่นนี้เอาไว้ใช้งานเป็นรถครอบครัวเดินทางไกลๆกันอยู่นะครับ อยากจะแนะนำคันนี้จริงๆครับ คุ้มค่าราคาไม่แรง คุ้มจริงๆคันนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ แล้วถ้าไม่อยากผ่อนก็ เตรียมเงินมา สามแสนสอง ครับ ขับกลับบ้านได้เลย ราคานี้รวมค่าโอนให้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะ ซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเดือนหนึ่งประมาณ แปดพัน บาท นะครับ ส่วนเรื่องเอกสารอะไรก็ แอดไลน์มาคุยกันนะครับ ทักไลน์โทรมาสอบถามก็ได้ครับ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ Official ของเรา เบอร์โทรศัพท์อยู่ท้ายคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ